สวัสดีครับ สวัสดีนะครับแฟนๆหวยนะครับช่องนะครับหวยลาวทุกๆท่านกันเลยนะครับก็นะครับในคลิปนี้ก็จะเป็นในสรุปนะหวยลาวในพัฒนานะครับสำหรับในงวดของวันที่ห้านะครับเนาะอ่ะงวดที่แล้วก็หลุดก็ผ่านไปนะครับวันนี้ก็ขอให้เข้าแล้วกันนะครับสู้กันต่อไปยังไงก็ต้องขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับนะมันเป็นช่วงเวลาที่สูตรมันเข้านะครับเข้าก็เข้าต่อเนื่องหลุดก็หลุดเป็นเดือนสองเดือนก็เคยหลุดมาแล้วนะครับอ่ะยังไงก็ขอให้วันที่ห้าเข้าแล้วกันนะครับสำหรับในสูตรนะครับที่ไม่ได้ลงให้แล้วก็จะเป็นในสูตรสามตัวนะครับเพราะว่าเป็นมาเอาสูตรใหม่มาแล้วนะครับสูตรนี้ก็ทิ้งไปนะครับสูตรนี้ก็ใช้มานานแล้วนะครับเนาะอ่านะครับหรือใครอยากจะนะครับนำมาใช้นะครับก็อ่ะเดี๋ยวได้ดูกันนะครับเนาะก็สรุปโดยรวมเลยในสูตรนะครับมาดูในวันที่ห้านะครับในแต่ละสูตรนะส่วนในสูตรเลขวิ่งตัวเดียวงวดเดียวก็เป็นเลขใกล้เคียงนะครับเก้าไม่มาก็เป็นแปดนะงวดนี้ให้สามแต่สามไม่มาก็เป็นสองหรือสี่นะครับเนาะอ่ะสูตรเลขวิ่งตัวเดียวให้สาม ต่อไปเป็นสูตรสองตัวนะครับสูตรนี้ก็อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับสลับปะปนกันไปเนาะอืมนะฮะสลับในสูตรนี้ก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะฮะสลับในสูตรนี้แต่ถ้าสูตรไหนถ้าหลุดสามงวดติดเนาะอืมนะถ้าหลุดสามงวดติดก็ก็ก็พักสูตรไปก่อนนะครับสูตรสองตัวสูตรนี้ ในงวดนี้นะครับได้หกกับเจ็ดในหลักสิบนะฮะหลักหน่วยเป็นเจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะครับก็จับคู่ได้นะครับก็จะเป็นในที่ในหก หก เจ็ด หก แปด หก เก้า หก ศูนย์ เจ็ด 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 แปด เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์นะครับสำหรับในสูตรสองตัวนะสองตัวแปดชุดนะครับ ส่วนในแปดชุดอีกสูตรหนึ่งนะครับ อ่าสูตรนี้นี่ก็หลุดมาสองงวดแล้วนะครับถ้าเกิดงวดนี้หลุดอีกนี่ก็ก็คงต้องนะครับเก็บสูตรไว้ก่อนนะครับเนาะอืมแต่แรกๆก็เข้าดีอยู่นะครับสูตรนี้นี่นะฮะหลุดมาสองงวดติดทั้งงวดที่สามหลุดนี่ก็ก็คงไม่ใช้แล้วนะครับในงวดนี้นะครับก็จะได้นะครับในที่ในสอง สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้า สอง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ นะครับสลับในสูตรสองตัวนะฮะ ก็มาสองสูตรแล้วนะครับก็ไม่ได้ใกล้เคียงกันเลยนะครับเนาะแต่ก็คล้ายๆกันนะฮะอาจจะมีเจ็ดมีเจ็ดมีเด่นเจ็ดด้วยนะครับเนาะต่อไปนะครับก็จะเป็นในสูตรที่เข้าเลยงวดที่แล้วสูตรนี้นะครับก็นั่นแหละนะสูตรนี้ก็กลับมาเข้าแล้วนะครับเนาะ หลุดไปสองงวดติดนะครับก็เข้าไปนะครับทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับในที่ในสาม สาม เจ็ด สาม แปดนะครับ หลุดมาสองงวดติดเนาะสูตรนี้อ่ามาเข้างวดที่ นะครับหลุดไปแค่สองงวดเท่านั้นนะครับส่วนในงวดล่าสุดสูตรนี้ก็ได้ในหลักสิบนี่ก็จะเป็นในที่ในสี่กับห้า หลักหน่วยแปด เก้า ศูนย์นะครับ สี่กับ ก็ได้สี่แปดนะครับสี่เก้าสี่ศูนย์ ห้าแปดนะครับห้าเก้า ห้าศูนย์นะครับ อืมสูตรนี้จะยังเดินดีต่อไหมนะครับเนาะอ่านะฮะลองดูแล้วกันนะก็ สามสูตรไปแล้วนะครับ ส่วนในสูตรสามตัวนะครับสูตรสามตัวสูตรที่ จะไม่ใช้แล้วนะครับ ก็มันใช้ก็ใช้มานานแล้วนะครับสูตรนี้เนาะ สามตัว อ่าเนี่ยสูตรนี้ใช้ใช้มานานแล้วนะครับ เนาะ ซึ่งงวดที่แล้วมันมันก็ไม่มีนะฮะในตัวเด่นสักตัวเลยนะครับ เนี่ย สองตัวก็ไม่เข้ามาหลายงวดแล้วนะครับก็เลยอ่าไม่ใช้นะครับหรือใครอยากจะนำไปจับนี่แหละนะครับ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับ ก็มีสูตรใหม่นะครับสูตรใหม่เข้ามานะครับอ่าเก่าไปใหม่มานะครับสูตรใหม่ลงงวดแรกนะครับ หลักร้อยนะครับได้เด่นตัวเดียวหลักสิบได้เด่นสองตัวหลักหน่วยก็จะได้เด่นสองตัว นะครับเราจับสามตัวนะครับ จับสามตัวก็จะได้นะครับในที่ในศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์ ห้า เก้า ศูนย์ หก แปด ศูนย์ หก เก้านะครับ ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ ห้า เก้า ศูนย์ หก แปด ศูนย์ หก เก้านะครับงวดนี้ลงงวดแรกนะครับใส่จีย้อนหลังไปก็ก็ห้างวดติดนะลองมาดูว่างวดแรกจะเข้าไหมนะครับหรือถ้ามันไม่เข้าสามตัวนะครับก็ลองนำไปตัดซื้อสองตัวนะครับจะเป็นตัด ตัดอาจจะเป็นห้าศูนย์หรือหกศูนย์นะครับหรือนะครับศูนย์ แปดหรือศูนย์ เก้านะครับหรือหก แปดหรือห้า เก้านะก็ลองนำไปลุ้นกันดูแล้วกันนะครับน่าลุ้นนะครับเนาะอืมนะเพราะว่าถ้าทำ สูตรใหม่ลงเนี่ยครับมันมักจะไปเข้าตัดเข้าสองตัวนะครับ ลองดูแล้วกันนะครับ ส่วนในสูตรเลขเด่นนะครับสูตรเลขเด่นก็งวดที่แล้ว ก็มาเจ็ดนะครับเนาะอืมสูตรนี้ก็ก็ถือว่าโอเคอยู่นะฮะงวดล่าสุดสูตรนี้ก็จะได้เจ็ด แปด เก้า ห้านะครับ เจ็ด แปด เก้า ห้านะครับ จับดีๆนะครับบางงวดสูตรนี้นี่จับดีๆนี่ก็ไปเข้าสามตัวก็มีนะครับเจ็ด เจ็ด แปด ห้านี่ในงวดนั้นนะครับเนี่ย คล้ายๆกันเลยนะครับเจ็ด แปด เก้าแล้วก็ห้าเจ็ด แปด เก้าแล้วก็ห้า เนาะหรือว่ามันจะออกเหมือนกันกับในงวดนี้อาจจะสลับตำแหน่งกันก็ได้นะครับเนี่ย เด่นสี่ตัวนี่นะมาจับสามตัวก็ได้นะครับในงวดล่าสุดก็ก็ลองจับกันกับในสูตรใหม่ก็ได้เนี่ยนะครับเนาะอ่าสูตรใหม่ก็อาจจะมาแปด แปด เก้านะครับแปด เก้าหรือแปด ห้านะครับ อืมตรงนี้เนี่ยตรงนี้ก็มีห้า แปดเนาะห้า แปด ห้า เก้าเนี่ยห้า แปด ห้า เก้าเนี่ย อาจจะเป็นเจ็ด แปด ห้า เจ็ด เก้า ห้าอ่าลองนำไปจับกันดูด้วยกันส่วนในสูตรสามตัวอีกสูตรหนึ่งนะสูตรนี้ก็ก็ยังเข้าตัวเด่นอยู่เนาะเออนะครับถ้าไม่เข้านี่ก็ ก็คงจะไม่ใช้แล้วนะครับ งวดก่อนก็มาศูนย์ มีศูนย์มีเก้า มีห้า วันนี้ไม่มี สี่กับห้า มาสอง อืมนะก็ยังมาในตัวเด่นนะครับ ในงวดนี้เนี่ยแหละสูตรสามตัวสูตรนี้นะครับ ก็ถ้างวดนี้ไม่มานะครับ อีกงวดหน้าเนาะอ่างวดนี้งวดหน้าไม่มาดิก็ก็ก็ไปช้าแล้วนะครับเนาะก็จะเป็นในหนึ่ง หนึ่งเจ็ด ห้า หนึ่งหกห้า ศูนย์เจ็ดห้าศูนย์ หกห้านะครับอ่ะนี่แหละนะครับ โดยรวมแล้วนะครับสูตรนะครับอ่ะใครชอบสูตรไหนก็นำไปจับถ้าถามผมว่าชอบชอบในสูตรไหนนะครับก็ชอบในสูตรใหม่เลยนะครับ เนี่ย พอดีว่ามันมันก็ไปชนกันกับในสูตรนี้ด้วยนะครับ สูตรนี้งวดงวดที่แล้วไปออกหกตัวเนาะหนึ่งสี่เนี่ย ก็อาจจะเว้นงวดเข้านะฮะสูตรนี้นะครับเนาะ ก็มีหกแปดนะฮะหกแปดนี้ก็มีนะครับหรือจะเป็นหกศูนย์เนี่ยเนาะ นี่แหละเอาใจช่วยสูตรนี้นะครับถ้าสูตรนี้ไม่เข้าก็ก็งดใช้แล้วนะครับถ้าสูตรนี้จะมาถ้ามันชนกันกับในตรงนี้ก็หนึ่งเจ็ดนะครับเนาะ เนี่ยหนึ่งเจ็ด อ่ะคนจะถูกนะครับซื้อตัวไหนก็ถูกนะครับไม่จำเป็นต้องไปซื้อเยอะจะไปหลายตัวนะครับเนาะยังไงก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีแล้วกันนะครับไปดูในชุดสรุปกันได้เนาะว่าจะได้นะครับในที่ในเลขเด่นตัวเด่นตัวไหนนะครับ สวัสดีครับสวัสดีแฟนๆหวยนะครับช่องหวยลาวทุกๆท่านกันเลยนะครับเนาะอ่ะงวดแรกของปีก็ก็ไม่เข้าเลยนะฮะเนาะเออเนี่ยนะครับเน้นเน้นสองนะในงวดที่แล้วสองไม่มาก็ไปเป็นสามซะงั้นนะครับเนาะอ่ะวันนี้ก็ขอให้เข้าแล้วกันนะครับหรือบางท่านอาจจะไปตามในสูตรก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับสูตรใหม่ก็มีนะครับสูตรเก่าก็มีเหมือนกันนะครับเนาะอ่ะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับวันนี้นะครับลาวพัฒนาขอให้โชคดีขอให้เข้าแล้วกัน นะครับเนาะอ่ะวันนี้ใครที่เป็นแฟนๆ เอฟ ซี ตัวยงนะครับก็จะมีเลขทูปให้นะครับเนาะอ่ะยังไงก็ก็อยู่ได้นะครับใครที่ติดตามกันนะครับนั่นแหละก็จะได้เลขทูปวันนี้นะลองจุดดูนะครับนานๆจุดเผื่อเผื่อเผื่อจะเฮงนะเผื่อจะปังนะขอทูปปู่นะองค์ปู่พญานาคนะครับเนาะอ่ะวันนี้นะครับก็จะเป็นในที่วันที่วันที่ห้านะครับ อ่าวันนี้ก็จะให้ไปในเด่นห้าเด่นสองนะครับแล้วก็เด่นแปดสองอีกแล้วนะครับน้ำจนก็สี่ออกแหละนะครับถ้างวดนี้สองไม่มาเนี่ยก็ไม่ให้อีกแล้วนะครับเนาะ เนาะหลังๆนี่มักจะให้สองนะครับอ่าขอให้มาแล้วกันนะครับเนาะนะในเด่นห้าเด่นสองเด่นแปดนะครับเนาะมาดูในชุดเด่นจับคู่กันนะครับก็จะเป็นในที่ในห้าสอง ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์นะครับห้าเจ็ด แล้วก็ห้าหนึ่ง ในงวดที่แล้วนี่ห้าศูนย์นี่ผมชอบมากๆเลยนะคิดว่าศูนย์จะมาในงวดที่แล้วไม่มานะครับหรือใครชอบอีกนะห้าศูนย์นี่ก็อาจจะซื้อไปคู่เดียวก็ได้นะครับเด่นห้าเนี่ยชอบเป็นพิเศษก็คือห้าศูนย์กับห้าสองนะครับวันนี้ ส่วนในสองนะครับก็จะเป็นในที่สองเจ็ดนะฮะสองแปดเด้อสองเก้าเนาะสองศูนย์ สองหกนะครับแล้วก็จะเป็นในที่ในสองสามนะครับ ก็นี่แหละครับนะในเด่นสองนี่ถ้าชอบนี่ก็จะเป็นในที่ในสอง สองแปดนะครับถ้าชอบในเด่นสองนะครับ ถามว่าผมมักตัวใดสองแปดนะฮะอ่ะในชุดเด่นนะฮะตัวกันตัวกันกันไว้วันนี้กันไว้ในแปดนะครับแปดศูนย์ แปดหก แปดสี่นะครับแปดเจ็ด แปดสามแล้วก็แปดเก้านะครับ ในชุดเด่นแปดได้ถามว่าชอบชอบชอบแปดไหนนะครับก็ งวดก่อนมันออกแปดไหนนะมันออกจะออกอาจจะออกตัวเดิมก็ได้นะแปดเจ็ดนะครับ ชอบแปดเจ็ดนะครับแปดเจ็ดแล้วก็แปดศูนย์นะครับถ้าชอบในเด่นแปดได้ถามว่าผมชอบเลขไหนนะครับ อ่ะขอให้โชคดีแล้วกันนะขอให้สองตัวเข้าตรงๆเลยแล้วกันสามตัวนะครับเป็นหนึ่งแปดหกเจ็ดสองศูนย์นะครับแล้วก็เก้าสองเก้าเนาะ สามตัวนะครับในสามชุดแรกนะครับส่วนในอีกชุดหนึ่งนี่ก็จะเป็นในที่ในสอง สองห้าเก้านะครับสองห้าแปด สองห้าอ่าห้าสองหกนะครับ ก็ใจหนึ่งก็คิดว่าสองกับห้าเนี่ยน่าจะมาในบนนะครับเนาะอืมนะครับน่าจะมาในบนหรืออ่ะก็อาจจะไม่มีอะไรแน่นอนหรอกนะครับบางทีสองก็อาจจะไม่มาเหาะห้าอาจจะไม่มีแล้วกันนะครับเนาะอ่ะถ้าใครชอบก็นั่นแหละติดสองห้าไว้ที่ในบนด้วยแล้วกันนะครับเนาะอ่ะนี่แหละนะครับก็จะเป็นนะครับในแนวทางของในวันนี้นะครับยังไงก็ขอให้โชคดีนะฮะเฮงๆปังๆกันทุกคนทุกท่านเลยแล้วกันนี่ครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเนาะใครชอบก็นำไปซื้อนำไปจับนะใครไม่ชอบก็ผ่านได้ยังไงก็ขอให้เข้าแล้วกันนะครับเนาะเริ่มต้นปีก็ก็พลาดไปนะครับในงวดแรกของปีนะครับแต่ผมเท่าที่ดูแล้วรู้สึกว่าจะมีหวยลาวสิบสองราศีเนาะนะบางทีก็อาจจะเอาหวยลาวแนวทางหวยลาวสิบสองราศีเนี่ยมาจับเป็นลาวพัฒนาก็ได้นะครับซึ่งมันก็มีหกหลักเหมือนกันเนาะเท่าที่ผมดูมีหกหลักเหมือนกันแต่แต่เป็นสิบสองราศีเนาะมันก็จะตั้งแต่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองเนาะอ่าก็มีสิบสองตัวนะครับสิบสองราศีเนาะแต่เป็นหลักหลักหลักหกหลักนะเดี๋ยวยังไงรอดูงวดนี้ก่อนนะว่าว่ามันออกตามหวยสิบสองราศีไหมนะครับแต่ก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับเนาะอ่ะยังไงก็ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ